สวัสดีค่ะกิวนะคะจากโครงการหมู่บ้านสราญศิริบางนาค่ะ ก่อนที่กิวจะเจอใช่ไหมกิวอะได้มีการให้เขามาออกแบบให้แต่ตอนนั้นพอออกแบบมาเขาก็บอกกิวว่าต้องจ่ายค่าออกแบบก่อนนะ50,000กิวก็แบบเอายอมจ่ายบ้านหลังแรกแล้วเนาะพี่เราก็ไม่รู้อะไรเยอะอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็ออกแบบมาโดยที่ไม่ได้ให้กิวดูการออกแบบหรืออะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วกิวก็บอกเขาว่าพี่งบประมาณกิวอะแต่งบ้าน500,000ไม่เกิน7นะพอออกแบบมา5ล้านกว่าอะไรเงี้ยประมาณเกือบ7ล้านกิวก็บอกว่างั้นกิวไม่ทำแล้วเขาบอกไม่ได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่ากิวอะให้เขาออกแบบให้แล้วอะไรแต่กิวอะขอยกเลิกการคันเขาคิดแบบกิว100,000เขาอะจะเอากิวทั้งหมดแล้วเขาก็จะฟ้องแก้ปัญหาโดยการที่ว่าถ้างั้นงบ5-7 แสนอะกิวเอาโซนนี้โซนนี้โซนนี้ได้ไหมเขาก็บอกว่าแค่หน้าทีวีอะเขาก็ทำให้กิวไม่ได้แล้ว500,000ก็เลยรู้สึกว่าไม่โอเคตรงนี้ตอนนี้ก็เป็นเรื่องกันอยู่ค่ะแบบก็รอเขาฟ้องมาอยู่ว่ายังไงกิวก็จะได้ฟ้องกลับเพื่อเอาเงินที่กิวจ่ายไปคืนเหมือนกันพอเราคุยไปคุยมาบอกว่าถ้าเราจ่าย 20,000 เขาจะไม่ฟ้องเราเราก็เฮ้ยไม่ใช่แล้วเขากำลังจะรีดไถเราแล้วแบบที่กิวได้อะคือแบบมันไม่ตรงคอนเซปต์ที่กิวต้องการเราไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยเขาก็แค่ส่งรูปมาแล้วก็บอกราคา เรารู้แหละว่าเขาต้องการมากินเงินเราอะไรเงี้ยเราโดนแน่เราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่ควรจะพลาดครั้งที่2เพราะว่าครั้งแรกเราก็เตรียมแล้วเราไม่พลาดแน่เรื่องพวกนี้เราศึกษามาเยอะมากไงก็ต้องไม่พลาดอะไรเงี้ยแล้วอยู่อะม็อกก็ขึ้นมาเลยพี่แล้วหนูว่าเขาทำสวยแล้วเขาตรงงบมากเลย ก็เลยลองไปดูรีวิวเช็คตอนที่คุยอะไรเงี้ยก็ยังมีแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้เพจปลอมมันเยอะอะจะโดนอีกรอบไหมอะไรเงี้ยก็ลองคุยก่อนอะไรเงี้ยแล้วลองให้เขามาบ้านจริงเราต้องดูว่าเขามาจริงๆเปล่าเขาแบบเหมือนช่างเหมือนไอ้นี่จริงไหมเพราะว่าโอ้เขาแบบเป็นการเป็นงานคือแบบรู้แหละคนนี้แหละสบายใจไม่โกงเราแน่ ค่ะแล้วพอกิวได้ติดต่อกิวก็ได้ทางคุณเปรี้ยวแล้วก็ช่างอ้นพอได้มาคุยเขาก็เป็นกันเองมากเลยนะคะคุยแบบเป๊ะทุกอย่างเลยช่างอ้นนี่คือแนะนำดีมากพี่เปรี้ยวคือแบบตอบแชทไวมากกิวโทรกี่รอบคือรับหมดกิวสงสัยอะไรกิวโทรทำภาพแบบมาให้ดู 3D ก็คือให้เราชัดเจนทุกอย่างที่แบบเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกรายละเอียดทุกอย่างให้เราเป็นคนตัดสินใจหมดเลยเขาก็แบบเป๊ะทุกอย่างเลยนะไม่ต้องแทบไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยที่แบบว่าคุยกับเขาแล้วเขาก็จะแบบ ชัดเจนเหมือนแบบวันเข้ามาทำงานเงี้ยทีมช่างทีมอะไรก็คือไม่อู้งานไม่อะไรคือแบบทำงานกันจริงๆพี่เปรี้ยวเขาก็จะแบบเป๊ะทุกอย่างอะไรเงี้ยเขาก็มาคุมงานเองด้วยแล้วก็บอกรายละเอียดวันเข้าทำงานออกเวลาการถ่ายภาพการทำงานคือทุกอย่างเป๊ะหมดพี่เปรี้ยวก็คือจะรายงานกิวทุกวัน ก็มีโซฟาดีเบตข้างหน้าค่ะตรง หน้าประตูแล้วก็มีตู้ขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บของน้องแล้วก็โชว์ของค่ะแล้วก็มีคิ้วบัวแล้วก็เดเบตแล้วก็มีส่วนชั้น2คือห้องนอน master ของกิวแล้วห้องนอนของลูกชายกิวด้วยใช่ก็จะมีตู้แล้วก็ก่อตู้ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ถ้าแบบให้ที่หนึ่งในดวงใจคือห้องนอนกิวชอบมากชอบโซนโซฟาก็หน้า บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าประตูคือแบบมันกระทัดรัดเก็บแบบสวยแล้วก็คิวบัวคือถ้าใส่รูปใส่อะไรคือเป๊ะมากอะไรเงี้ยคือสวยเลยคิวบัวข้างบนก็สวยคือสวยหมดเลยชอบหมดเลยค่ะแต่จะประทับใจห้องนอนที่สุดแล้ว ทุกอย่างคือเป๊ะมากเลยนะไม่ว่าจะแบบออกแบบกิวต้องการอะไรคือพี่เปียวจะถามกิวก่อนอะไรเงี้ยแล้วพี่เปียวก็ส่งมาถ้าไม่โอเคกิวเปลี่ยนได้กิวอะไรได้ทุกอย่างกิวจะเพิ่มอะไรพี่เปียวก็เพิ่มให้หมดอะไรตรงไหนไม่เสียค่าใช้จ่ายที่เกินก็ไม่เสียอะไรเงี้ยตรงตามที่กิวต้องการและอยู่ในงบประมาณที่กิวคำนวณไว้อะไรเงี้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยไม่เกินด้วยแล้วก็ทำออกมาได้แบบสวยตามที่เราต้องการทุกๆอย่างอะไร เหมือนเรื่องกระจกตอนแรกอะกิวคุยไว้แล้วกิวลืมไปแล้วแล้วพี่เปียวนึกขึ้นได้พี่เปียวก็จะบอกว่าคุณกิวลืมกระจกจะทำไหมอะไรอย่างเงี้ยกิวก็บอกอุ้ยกิวลืมพี่เปียวก็แก้ปัญหาเร็วมากคือใช้เวลาเร็วมากในการที่แบบติดให้กิวแล้วเขาก็แบบแก้ทุกอย่างไม่ว่าแบบเขาจะบอกกิวหมดเลยนะว่าถ้าตรงนี้มีรอยหรืออะไรให้บอกนะอันไหนที่มันจะเกิดยังไงเขาก็จะบอกว่าให้บอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาแก้ให้เหมือนมันจะมีปัญหาตรงเครื่องซักผ้าใช่ไหมคะเหมือนขนาดมันไม่ตรงกันอะไรเงี้ยพี่เปียวก็รีบดำเนินเรื่องแก้ให้กิวทันทีเลย ถ้าใครสนใจที่จะทำแนะนำม็อกเลยค่ะเพราะว่าเขาเป๊ะเลิศปังงบประมาณคือทุกอย่างดีมากเลยค่ะ <laughs> คือเข้ามายังไงก็ไม่ผิดหวังคุณตั้งงบมาเท่าไหร่คือเท่านั้นค่ะไม่มีเกินแน่นอนเจ้ากิวก็แนะนำพี่สาวกิวที่มาด้วยก็เห็นการทำงานอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่านี่แหละบ้านในอนาคตต้องทีมนี้เท่านั้นถ้ากิวทำอีกหลังนึงอะไรเงี้ยกิวก็จะให้พี่เปียวอะไรเงี้ยประทับใจมากๆจริงๆคือแบบเราไม่โดนโกงอีกแล้วแล้วเขาก็คือเป๊ะกับเราแบบพูดเพราะพูดดีคือเขาแบบดีทุกอย่างใจเย็นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแบบปรึกษาปัญหาเรื่องอะไรเขาพร้อมตอบพร้อมให้เราแบบเข้าใจทุกอย่างใช่